ค่ะ สวัสดีค่ะ หวยฮานอยวันนี้ปังมากเลยนะคะ ศูนย์ห้า นะคะ ให้ศูนย์และแปดนะคะ อ่า มาสี่ศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ศูนย์แปด เนาะ โอ้ย ท่านผู้ชม ดูในชุดกัน แปดหกก็มาอยู่นะ หกเจ็ดมาไหม หกเจ็ด หกเจ็ดไม่มา เจ็ดสี่ ไม่มานะคะ สองสี่มาอยู่นะคะ ในสูตรเนาะ อ่ะ ปังมาก ก็เข้านะคะ วันนี้วิ่งรูดแปดเนาะ อู้แปดมาเยอะแยะเลย อ่ะ เห็นไหม เนาะ ศูนย์แปดตรงๆเลย อ่ะ ตามต่อนะคะ งวดของวันที่เจ็ดเนาะ สมุดหมดแล้ว ปาด คือแหกมานแท้ เล่มใหม่เลยนะคะท่านผู้ชม ฮานอยเด้อเนี่ย ฮานอย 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 พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชม อ่ะ ล็อกเฉพาะกิจนะคะ ก็จะมีศูนย์ มีสาม มีห้า นะคะ แปดหนึ่งสาม พิเศษนะคะ หนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่เก้านะคะ อ้าว จะบ่เบิ่นบ่เนาะมาแบบนี้ ปกติ อ่ะ ฮานอยนะคะ วันพรุ่งนี้เด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็ เอ่อเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี อ่ะล็อกเฉพาะกิจนะคะก็จะมี ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม พิเศษ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า ระวังเบิ้ลนะคะอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้าก็ได้นะ ปกติห้าศูนย์สาม สามแปดหนึ่ง วี ไอ พี สี่เจ็ดแปด สองห้าหก เอามาดูกันว่าตัวไหนชนบ้างนะ วิธีจับนะคะท่านผู้ชมค่ะเราสามารถจับลายนอนหรือว่าลายตั้งก็ได้นะคะสังเกตเลยนะคะว่า อ่าสามห้ามาแล้วศูนย์แปดมาแล้ว นี่ไงศูนย์แปดนะคะ แปดหนึ่ง หนึ่งและแปดมาเยอะมากนะคะ สังเกตว่าห้าศูนย์สาม เหมือนกับเหมือนกับวันนี้ใช่ไหมห้าอะไรนะ แต่ว่าหนึ่งศูนย์ไม่มาเนาะ ศูนย์ห้า สักครู่นะคะ เอ่อเดี๋ยวนะจับก่อนสามห้าศูนย์สามห้านะคะ ศูนย์สามห้าห้าสามศูนย์ แต่หนึ่งและแปดมาเยอะเดี๋ยวนะคะห้าหนึ่งสองสามห้าก็มาเยอะนะ รูดนะคะอู้มาหลุดค่ะหลุดเนี่ย ห้านะคะ ให้ห้า ห้าของเรามีห้าสามและห้าศูนย์เลขตัวเดิมน่าจะมา อืม อ่ะ ใครชอบหนึ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่งสามสามหนึ่งด้วยนะคะ สังเกตว่า เห็นไหมคะ ชนกันเนาะ ไปใส่บ่ได้ไหม นี่วิธีจับนะคะ แต่แอดให้แค่นี้นะ เอา พูดอยู่คนเดียว ทำไมให้ชุดเดียวเพราะว่าห้าศูนย์สาม ศูนย์สามห้า ชนกันสามตัว อุ้ยแล้วมีอันนี้ด้วยนี่แปดหนึ่งสามนะคะ สามแปดหนึ่ง อืม เลขมาแปลกอะ อ่ะ ชุดสามตัวนะคะ โอ้ย แอดเรสเจ้านี่ แล้วแต่อารมณ์ ไป ท่านผู้ชมขานะคะ แนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เนาะ วันนี้เป็นลายมีแต่จับสามตัวนะคะ อ่ะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ปล่อยแต่ชุดสามตัวนะวันนี้